Mr.Paper นะครับผมวันนี้จะมาสอนวิธีการพับแก้วน้ำกระดาษนะครับเอาไว้ใช้ได้สำหรับคนที่ไปเที่ยวนอกสถานที่แล้วไม่มีแก้วน้ำใช้นะครับสามารถพับหากระดาษ A4 มาใบหนึ่งพับเป็นแก้วน้ำเอาไว้ดื่มได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ แก้วน้ำจะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนที่ใช้ตามโรงพยาบาลคล้ายๆอย่างนั้น นะครับโอเควิธีการทำนะครับ จะใช้แค่ไม้บรรทัดนะครับผมกับกระดาษ A4 1 แผ่นนะครับ ก็วิธีการทำนะครับพับกระดาษเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ จากนั้นนะครับฉีกออกนะครับผม โอเคนะครับพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมก็พับตรงกลางเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผม ได้แบบนี้นะครับผมจากนั้นให้กลับมาด้านนี้นะครับพับข้างบนลงมานะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ให้ปลายอยู่ประมาณนี้นะครับห่างจากตรงนี้ประมาณสักนิดนึงนะครับพอแล้วก็รีดให้เรียบนะครับผม แล้วก็แบออกไปนะครับจากนั้นพับมุมด้านข้างนะครับพับ ให้มาเท่ากับเส้นนี้นะครับเส้นที่เป็นรอยพับของอันนี้นะครับ โอเค ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับพับให้เท่ากับเส้น ของฝั่งนี้นะครับผม ตามรอยพับเลยนะครับ แล้วก็รีดให้เรียบเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับจะเห็นว่ามีสามเหลี่ยม2แผ่นนะครับให้เราใช้แผ่นนี้นะครับแผ่นบนแผ่นเดียวนะครับสอดเข้าไป ในด้านข้างนะครับสอดเข้าไปในนี้นะครับ สอดเข้าไป นะครับ จากนั้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับพับเข้าไปข้างในแก้วนะครับ เราก็จะได้แก้วน้ำแบบนี้นะครับ เอาไว้ใส่น้ำกินได้จริงๆนะครับผม หรือว่าถ้าเกิดว่าเห็นข้างในนี้กลัวว่ากระดาษข้างในจะเปื่อยนะครับ สามารถพับออกมาข้างนอกได้เหมือนกันนะครับ อันนี้อยู่ที่เรานะครับ ว่าจะดีไซน์เป็นแบบไหนนะครับ สามารถไว้ข้างนอกได้ด้วย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สามารถเอาไว้ข้างนอกได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการพับแก้วน้ำเอาไว้ใช้ง่ายๆนะครับ เผื่อว่าใครฉุกเฉินนะครับ อยากจะใช้สามารถใส่น้ำได้จริงๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่น้ำให้ดูนะครับ นี่ครับผม อันนี้ผมก็จะมาใส่น้ำให้ดูนะครับ นะฮะ ใส่น้ำลงไปนะครับ นี่ครับผม นี่คือน้ำอยู่ในแก้วนะฮะ สามารถใช้ดื่มได้จริงๆเลย นะครับ สำหรับใครที่ฉุกเฉินนะครับ หรืออยากพับเล่นก็หาพับเล่นกันได้นะครับผม นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ผมไม่ได้โกหกนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิธีการพับแก้วน้ำไว้ใช้นะครับผม ก็ ขอสวัสดีทุกท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ